สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็มี อัน มีของมาให้เบิ่งเด้อจ้ะไปช้อปปิ้งมา ไปร้านแขกจ้ะสิสิให้พี่น้องเบิ่งบักหุ่งจ้ะ รูปร่างบักบักหุ่งจ้ะ <laughs> ถ้าเป็นเมืองไทยบ้านเฮาก็คือสิดึถิ่มล่ะจ้ะ อัน หน่อไม้จ้ะ หน่อหน่อไม้ขวดจ้ะ มาแกง เบิ่งแหน่จ้ะบักหุ่งนี่ นี่ดีที่สุดแล้วจ้ะเบิ่งสภาพ ปื๊ดจ้ะ เบิ่งสภาพบักหุ่งข้อย เบิ่งสภาพบักหุ่งข้อย นี่ดีที่สุดแล้วจ้ะ <laughs> ได้ซอสพริก น้ำจิ้ม น้ำน้ำจิ้มอันสุกี้จ้ะ เส้นหมี่ วุ้นเส้นไหมบ่แม่นเส้นหมี่วุ้นเส้น วุ้นเส้น อ้าว ลืมบักหุ่งอีกหน่วยหนึ่งเสียไปไส ขนมจีน อันนี้เส้นยาว ลองมาต้มกินเบิ่งจ้ะ เพราะว่าซื้อมาหลายอยู่แต่ว่าเป็นเส้นสั้นก็เลยลองซื้อเส้นยาวมามาเบิ่ง ว่าเป็นจั่งใด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า หวัดดีค่ะ